สวัสดีตอนเช้าจ้า กาแฟสักแก้ว ขนมปังหน้าพริกเผานะจ๊ะ ขนมปังปิ้ง ทาด้วยพริกเผา น้ำพริกเผาจ้ะ ตื่นเช้าๆ จ้ะ วันนี้ฝนตก สวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้อง มาเบิ่ง เอได้กระชายมาจ้า หัวกระชายมาปลูก หัวกระชาย เห็นบ่ มีสองกระถางเนาะ เป็นหน่อขึ้นแล้วนะจ๊ะ พู้น อันหนึ่งก็กำลังงาม เนี่ย อันนี้กำลังเป็นหน่อนะจ๊ะ เป็นหน่อ อันนี้งามแล้ว งามแล้วเนาะ งามแล้ว หน่อกำลังออก หน่อกระชายจ้ะพี่น้อง กระชายจ้ะ กระชาย ได้กระชายมา เพื่อนเอาหัวมาให้เนาะจ้ะ เพิ่นเอาอันที่ว่าเขาเจ้าเอาไปไว้ถ้าเฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้นนะ เพิ่นกินอันนั้น แล้วบัดนี้เพิ่นเอาหัวมาให้เอต่างหากเนาะ ก็เลยมาลองเหน็บเบิ่งขึ้นแล้ว งาม นี่ละจ้า เห็นบ่ อย่างงามเลยพี่น้อง กระชาย กระชายปลูกที่เดนมาร์กนะจ๊ะ ก็สิประมาณนี้เนาะ ก็สิมีหัวเล็กหัวน้อย เห็นบ่ นี่หัวเล็กหัวน้อยกำลังขึ้น อันนี้ก็กำลังเป็นหน่อ นี่ ขึ้นหลายอยู่เด้อพี่น้อง นี่ล่ะ นี่ล่ะจ้า อันนี้คือกระชายเนาะ กระชาย ต้นบักหุ่งจ้า สองต้นจ้ะ บักหุ่งแขกดำ แต่ว่าสิได้ปานใดเนาะ มาเบิ่งกัน รอเบิ่งเนาะ รอลุ้น ผักกะแยง ผักกะแยงจ้า นี่ล่ะผักกะแยง เด้ เห็นบ่ ผักกะแยงแท้ๆ เด้อนี่ หอม เพิ่นจะใส่อัน อิหยังเกาะ เอิ้นบ่ถืก เอิ้นชื่อบ่ถืก ผักกะแยง อ่อมกบเนาะจ้ะเนาะ อ่อมกบ เดี๋ยวพาไปเบิ่งอันนั้น ผักกะแยงจ้า นี่ผักกะแยง ได้เท่านี้ อีหลี ได้เท่านี้ล่ะ ได้กิ่งเดียว เออ ได้สองกิ่งอยู่นั่น ทางในอีกอันหนึ่งน้อยๆ ผักกะแยงแม่นหยังล่ะ ขาวๆ อ๋อ ผักกะแยงจ้า ผักกะแยงกับอันผักชีใบเลื่อย แช่นำกันเลยพี่น้อง นี่ล่ะ กำลังงาม นี่เลยจ้า สตรอเบอรี่อีกพันธุ์หนึ่งเนาะ เป็นพันธุ์สีขาวว่าซั่น มันก็จะประมาณนี้เนาะพี่น้อง เห็นบ่ มันสิบ่คือกับสตรอเบอรี่ที่เอไปเก็บเด้ อันนี้อยู่บ้านจ้ะ อันนี้เพื่อนฝรั่งเขาให้มาเบิ่ง สตรอเบอรี่สีนี่เลยจ้ะ หวานหวาน หวานคักพี่น้อง สีขาวแหม นี่แหม เนี่ย ลาวสิเป็นพันธุ์ประมาณนี้ เนี่ย เห็นบ่ เนี่ย หวานหวาน เดี๋ยวสิเด็ดซิมเบิ่ง นี่นะ ฉ่ำเลยล่ะ หวานจ้ะพี่น้อง หวานคัก กินเลยล่ะ อยากไหม หวาน หวานจ่วยๆ อะ ฉ่ำมาก สวนผักเอเนาะ โอ้ย อันนี้โพดหนาโพด บักถั่ว บักถั่วฝรั่งดอกพี่น้อง บักถั่วฝรั่ง สิพามาเบิ่งดอก เพิ่นเป็นดอกแล้วเด้ อันนั้นน่ะ บักบวบงูนั่น เห็นบ่ บักโงเงี้ยว <laughs> บักโงเงี้ยวพี่น้อง เดี๋ยวก็สิเป็นหมากเนาะ ทันได้โดนดอกจ้านี่ เป็นดอกแล้ว เห็นบ่ ดอก ช่อดอกแล้ว นี่แล้วช่อดอก เป็นดอกแล้ว เดี๋ยวก็เป็นหมาก บักเขือเนาะจ้า บักเขือ อันนี้พี่เพิ่นให้มา ก็มาลองปลูกเบิ่ง ได้กินก็กินจ้ะ บ่ได้กินก็บ่เป็นหยัง บ่ซีเรียสจ้ะ ราคามันก็บ่ได้แพงแฮง อันนี้ก็สิเป็นอิหยังก็ลืม กะตะไคร้ <laughs> ต้นตะไคร้จ้า ต้นตะไคร้ ผักอีตู่ เห็นบ่ ผักอีตู่ ผักอีตู่ปลูกแค่นี้ก็พอพี่น้อง ปลูกแค่นี้ก็พอจ้า นี่ตะไคร้จ้า ตะไคร้ เห็นบ่ ผักหอมเปรย์ ผักหอมเปรย์ อันนี้จำบ่ได้แล้ว ทันได้ใหญ่ เดี๋ยวใหญ่ก่อน เดี๋ยวจั่งค่อยว่ากันเนาะ ว่าต้นอิหยัง บักเขือเคียแดงแล้วเด้อพี่น้อง บักเขือเคีย พุ้น หน่วยหนึ่งทางพุ้นแดงแล้ว บักเขือเคีย เห็นบ่พี่น้อง ดก ดก ดกคัก เต็มต้นอยู่พุ้น อันสิมาบอกให้ฟังเนาะ เรื่องบักแตง บักแตงลืมพี่น้อง เบิ่งตะลิโตนข่อยแหน่ บักแตงข่อยลืมสองหน่วยบักใหญ่เด้ บ่แม่นหน่วยน้อยเด้ สองหน่วยบักใหญ่ นอนอูดลูดอยู่ โอ๊ย เนี่ย เอา ให้เบิ่งส่ำนี่ล่ะ ใหญ่คักพี่น้องนั่น ใหญ่บ่ พุ้นหน่วยหนึ่งนอนอยู่พุ้น หัวเหลียงแล้ว <laughs> ก็อยากหัว เพีย บักแตงลืม พี่น้อง บักแตงลืม อันหนึ่งกับบักแตง โอ้ย เอาเบิ่งใกล้ๆ เอา บักแตงกบฏพี่น้อง เอาหัวขึ้น เอาหัวขึ้นจากเนี่ย บักแตงกบฏ เอาหัวขึ้น หัวสั้นทีลีขึ้นไปพี่น้อง แต่อยากหัว นี่แหม จั่งใดก็เป็นจั่งซั้น บักแตงกบฏ กบฏอีหลีนั่น เห็นบ่ ตั้งแถแลขึ้นไป หน่วยอื่นเขาก็ย่อยลงมา เจ้าของตั้งหัวแถแลขึ้นไป บ่เข้าใจ พุ้นต้นหนึ่งก็ดก กินบ่ทันพี่น้องจ๋า กินบ่ทัน สิได้มัดขึ้น อันนี้เป็นพันธุ์ยาวเนาะ ที่ว่าหน่วยยาวๆ เดี๋ยวเบิ่ง พาเบิ่งหน่วยยาวเพิ่น นี่อะ ใหญ่บักคัก บักแตง ลืมเก็บพี่น้อง เบิ่งแหน่ หน่วยใหญ่คัก เฮ็ดจั่งใดเอา ตะลิโตนสาด พุ้นน่ะ ทางนี้ก็บ่ทัน กินบ่ทันจ้ะ พุ้น หน่วยหนึ่งเหลียงแล้ว คาต้นเลย เหลียงคาต้น เฮ็ดจั่งใดเอา สิได้ตำแต่บักแตงแล้วเนาะ บัดนี้เนาะ โอ้ สะออนเด้พี่น้อง สวัสดีจ้า มาเว้าสู่ฟังเนาะพี่น้อง ที่ทดลองมานี่ก็โดนแล้วจ้า เอา เห็นหน้าอยู่บ่ ที่ทดลองมานี่โดนแล้ว บ่แม่นว่าเพิ่งเฮ็ดเนาะจ้าเนาะ ที่สังเกตเบิ่งเนาะ จะมีแบบเหลืองๆ เพราะว่าเอเอาเปลือกกล้วย เปลือกกล้วยที่กินแล้ว อันนี้คือเป็นเคล็ดลับเนาะจ้ะเนาะ ที่สามารถจะไล่ทาก หอยทาก หรือว่า snegle snegle เนาะ ถ้าเป็นภาษาเดนมาร์กก็จะเอิ้น snegle เขาจะบ่ค่อยมักกินของกล้วย คือตอนเนี้ยที่เอปลูกอยู่ก็คือ ถ้าพี่น้องเห็นก็คือ ก็จะไกลจักหน่อยเนาะจ้ะ เดี๋ยวเอจะถ่ายให้เบิ่งใกล้ๆ อันนี้เป็นผักชีใบเลื่อย ปกติผักชีใบเลื่อยเนี่ย ตัวทากจะชอบมากจ้ะ ชอบมาก อร่อย สำหรับทากก็คือแซ่บหลาย บัดนี้เอเอาเปลือกกล้วยมาโรยไว้ข้างๆนะจ๊ะ เนี่ย คือซื้อกล้วยมาแล้วให้ลุงกิน คือกับเอก็กินนี่แหละ แต่ว่าเอจะใส่เฉพาะเปลือกกล้วย เอจะหนีบเป็นชิ้นน้อยๆ โรยไว้ข้างๆ รอบๆต้นไม้นะจ๊ะ หรือว่าผักที่เฮาบ่ชอบ บ่ต้องการให้ตัวทากมาใกล้มาวนหยังซี้เนาะ เอก็จะหนีบเป็นชิ้นน้อยๆเนาะ เดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่งใกล้ๆอีกทีหนึ่ง ก็จะประมาณเนี้ย ก็จะประมาณเนี้ย เดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่งอีกทีหนึ่งเนาะจ๊ะ หนีบไว้เป็นชิ้นน้อยๆ คือทากเขาจะบ่มากวนเลย เขาจะบ่มาใกล้จ้า ไม่มาใกล้ ไม่มากวน คือเฮาจะบ่เห็นตัวทากอยู่บริเวณบ้านกระจกหลังนี้ เอบ่ทันได้เห็นทากจ้ะ เพราะว่าเอจะมีกล้วย เปลือกกล้วยเนาะจ้ะ เอจะมีต้น ข้างนี้ก็จะเป็นบักถั่ว บักถั่วฝรั่ง บักถั่วฝรั่งอยู่ทางนี้ อันนี้ก็จะเป็น คือผักต่างๆ ตอนนี้ที่เอมีอยู่ในบ้านกระจกหลังนี้ เอจะบ่เห็นทากเข้ามากวน เพราะว่าเอจะมีเปลือกกล้วยเข้ามายายไว้ เปลือกกล้วยจะอยู่ เดี๋ยวเอจะให้เบิ่ง จะให้เบิ่งใกล้ๆ นี่จ้า เปลือกกล้วยนะจ้า ที่เอเอามายายไว้เมื่อกี้เนี่ย เอหนีบเป็นต้นน้อยๆ ชิ้นน้อยๆ ก็จะ ตอนนี้ก็คือบ้านกระจกหลังนี้จะมีตะไคร้ ผักอีตู่ หรือว่าผักชีใบเลื่อยเนาะ เอ้ย บ่แม่นผักชีใบเลื่อย ผักชีใบเลื่อยอยู่นี่ ผักอีตู่หรือแมงลัก อันนี้คือผักชีฝรั่งหรือผักชีใบเลื่อยเนาะ แม้แต่เบี้ยผักก็บ่มีจ้ะ คือเขาจะบ่ชอบกินเปลือกกล้วย เอก็บ่เข้าใจคือกัน เอจะเห็นมีร่องรอยแค่นิดเดียวจ้ะ ตอนนี้ก็คือเห็นร่องรอยมีนิดเดียวว่ามีทากเข้ามาตรงนี้ แต่ว่าเอบ่เห็นว่าลาวกินอิหยัง หรือว่ามี หรือเอคิดว่า เอคิดไปเองหรือเปล่า เอบ่รู้เนาะ แต่ว่าคล้ายๆกับรอยทากอะ แต่เอบ่แน่ใจ 100 เปอร์เซ็นต์เนาะ ขาวๆนี่จ้ะ ขาวๆนี่ เดาเอา แต่ว่าปกติเอบ่เห็น คือบ่เห็น ปกตินี่เขาจะมากัดมาหยังเรียบร้อยแล้วจ้ะ ตอนนี้ก็คือบ่เห็น เพราะว่าปกติต้นผักชีใบเลื่อยนี่ทากชอบมาก ตัวทากชอบมาก แต่บ่เห็นว่าเขามากินเนาะจ้ะเนาะ ก็เบิ่งกันไป แต่ว่าเนี่ยเปลือกกล้วยนี่คือว่ามีแต่โดนแล้ว เอเอามาตลอด จนบางอันก็ดำแล้วจ้า บางอันก็ดำแล้ว ลุงจะกินมื้อละลูกเนาะ เอก็จะให้ลุงลาวกิน เป็นคนกินเนาะ บางอันก็แบบว่าออกสีนี่แล้ว คือจะให้ลุงเป็นคนกินแล้ว เอก็เอาเปลือกมา เอาเปลือกกล้วยมาแค่หนีบๆ ใส่ต้นไม้ไว้ วางไว้เนาะ หนีบยายไว้ ก็จะเบิ่งว่าบ่อยากให้ตัวทากเข้ามาเนาะ ก็คือมันมีคนแนะนำมาแต่โดนแล้วแหละ แต่ว่าเพียงแต่เอก็บ่ 100 เปอร์เซ็นต์ แต่ว่ามื้อนี้ก็ได้ทดลองเบิ่ง ก็ได้เห็นแล้วเนาะจ้ะเนาะ ก็มาเบิ่งกันเนาะ มันก็มีร่องรอยอยู่จ้า แต่ว่ามีร่องรอยแน่อยู่ มีร่องรอยแน่อยู่ นี่ล่ะ คิดว่าเป็นร่องรอยของตัวทาก แต่ว่าบ่เห็นโต บ่เห็นเพิ่นกินใบหยังทั้งสิ้นนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวก็มาเบิ่งกันเนาะพี่น้อง นี่ล่ะก็คือมีเทคนิคนะจ๊ะ เปลือกกล้วยนี่คือ 80 เปอร์เซ็นต์ ถ้าเจ้ามีเปลือกกล้วยนี่บ่มีตัวทากแน่นอน 80 เปอร์เซ็นต์ ที่เหลือก็คือเสี่ยงวัดดวงเอา อันนี้คือเอคิดของเอเองเนาะ เอมั่นใจประมาณนี้ นี่ล่ะจ้า พามาเบิ่งเนาะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ป้าเอนำแหน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า